จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดโครงการวันแรงงานแห่งชาติภายใต้แนวคิดแรงงานรวมใจไตรภาคีสุขภาพดีดูแลสิ่งแวดล้อม นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันแรงงานแห่งชาติภายใต้แนวคิดแรงงานรวมใจไตรภาคีสุขภาพดีดูแลสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างลูกจ้างและองค์กรลูกจ้างรวมถึงการส่งเสริมและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับต่อสุขภาพกายใจของแรงงานพร้อมทั้งรณรงค์ให้เกิดความตระหนักรู้ในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ภายในงานก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับทั้งเรื่องของการกล่าวคำปฏิญาณความร่วมมือด้านแรงงานสัมพันธ์การแสดง To be Number One เพื่อรณรงค์ห่างไกลยาเสพติดการประกวดแต่งกายชุดกีฬาตลกขบขันและการแข่งขันกีฬาฮาเฮ การจัดโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากสถานประกอบกิจการในจังหวัดฉะเชิงเทรา55 รายนะครับก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย 25,000 บาทแล้วก็ได้รับสิ่งของสนับสนุนจากอีก 26 รายรวมทั้งสิ้น 1,255 ชิ้นแล้วก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 500 คนครับประกอบด้วยเจ้าหน้าที่มีนายจ้างมีลูกจ้างองค์การลูกจ้างและประชาชนทั่วไปก็นับเป็นเวทีสำคัญนะครับในการแสดงพลังและศักยภาพของแรงงานในพื้นที่ อีกทั้งยังสะท้อนถึงความร่วมมือกันของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนที่พร้อมใจกันพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานและสร้างสังคมแรงงานที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน นางพัชรีสาราสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสระแก้วภายใต้ชื่อแรงงานสระแก้วสร้างสุขปลุกพลังจิตอาสาพัฒนาวัฒนธรรมความปลอดภัย โดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้วได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์บริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยกิจกรรมส่งเสริมความรู้เรื่องความปลอดภัยในการทำงานกิจกรรมการเล่นกีฬามหาสนุกกิจกรรมตอบปัญหารับรางวัลและการจัดนิทรรศการการให้บริการของหน่วยในสังกัดกระทรวงแรงงาน โดยมีนายจ้างลูกจ้างหน่วยงานภาครัฐและผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ สำหรับวันแรงงานแห่งชาติก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นายจ้างประชาชนทั่วไปได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานที่มีบทบาทในการพัฒนาประเทศซึ่งกระทรวงแรงงานได้มุ่งมั่นดำเนินการในทุกมิติให้กับผู้ใช้แรงงานทั้งในด้านการคุ้มครองสิทธิด้านความปลอดภัยและการเสริมสร้างระบบแรงงานสัมพันธ์ให้กับนายจ้างและลูกจ้างร่วมกันดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมโดยรวมเกิดความสมานฉันท์สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไป